ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ มื่อนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชมนะครับ รถเกี่ยว DC เจ็ดสิบ G พัดตู้แอร์มาใหม่ครับมื่อนี้มาสดสดร้อนๆนะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับ เออมารีวิวให้เมืองนะครับ คันนี้ปีหกสามนะครับนี่เมืองรอบๆพูดกันครับ คันนี้ปีหกสามแบบ สวยครับเดิมๆจากโรงงาน นี่ครับดูรอบๆก่อนนะครับ สวยงามครับ เดิมๆจากโรงงานครับ นี่ครับ เมืองช่วงล่างเลยครับไปที่นี่ ช่วงล่างลูกยูเรอร์นะครับ งูสวยๆครับมาร์กยังอยู่ กระดูกงูยังสวย แท็ก ใหม่เลยครับ เพราะว่าปีหกสามนะครับ แท็กยังใหม่ยังสวยงามอยู่เลยครับ นี่ครับ โรเลอร์ สกีสกีก็ยังดีครับ สวยงามอยู่เลยครับรู้เลยรู้ยังลูกปืนไม่แตกครับ ข้างล่างครับโอ้ย ใหม่เหมือนสาวอ้อๆนะครับ นี่ครับยังดูใหม่นะครับปีหกสามนะครับ นี่ครับ นะครับ DC เจ็ดสิบ G พัดนะครับ ของร้าน บี พี Tractor นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด สิงหานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ครับ ยังสมบูรณ์นะครับ หัวจะดงหัวจรวด ยังสวยงามครับเดิมๆครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้ตู้แอร์นะครับ DC เจ็ดสิบ G ตู้แอร์ นะครับของร้าน บี พี Tractor นะครับ มาดูเกียร์ครับ ใส่เมืองเกียร์ครับครับ นี่นะครับ เกียร์อย่างสวยนะครับ ไม่มีการเกะใดๆทั้งสิ้นไม่เยิ้ม นะครับ มาร์กยังอยู่ นะครับเครื่องครับ รถคันนี้เครื่องดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ร้าน ร้าน จี บี Tractor รับประกันนะครับ นะครับมาดูตู้ครับ ตู้หน่วย ตู้นวดตู้นวด ตู้นวดว้าวสุดยอดครับ นี่ครับซี่ไม่ขาด ซี่ไม่ขาดครับ ตะแกรงดี รถคันนี้สามารถเอาไปเกี่ยวได้เลยนะครับเช็คให้เรียบร้อย จากเสี่ยชัยนะครับ นี่ครับซี่ ไม่ขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะบอกราคานะครับ ราคารถราคาคันนี้นะครับ DC เจ็ดสิบ G พัดตู้แอร์นะครับ บอกอยู่เลยครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ รถคันนี้นะครับ ปีหกสามนะครับ ราคานะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นบาทนะครับ หรือต่อรองได้ครับกับเสี่ยชัยนะครับ หรือสิโทรมาสอบถามนะครับ กะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก หก สาม สี่ สี่นะครับ เสี่ยชัยรับสายคือเก่านะครับ นะครับมาเมืองชั่วโมงกันครับ คันนี้ตู้แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมขับออกมาเมื่อกี้ว่าหนาวเลยนะครับ เอาไปขับ รับรองว่า บอผิดหวังครับจากร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ นี่ครับ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงนะครับโอ้ชั่วโมงน้อยมากครับ ชั่วโมงน้อย นี่ครับภายในครับ นี่ครับ มีทะเบียนนะครับเอกสารเรียบร้อยนะครับโอนให้เรียบร้อย นะครับ เอกสารครบโอนให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดกำลังมองหารถอยู่นะครับกำลังมองหารถ ไปใส่งานอยากได้รถ DC เจ็ดสิบ G พัด ตู้แอร์นะครับ ปีหกสามนะครับของร้าน บี พี Tractor นะครับ กลับมา กลับมาชมหน่อยครับที่อำเภอ ชุมพลบุรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับทดลองให้ดูครับ นี่ครับ นะครับจะลองกับพี่น้องเลยเมืองครับ รถ DC เจ็ดสิบ G พัดนะครับ ของร้าน บี พี Tractor สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับท่านใด สนจิตสนใจก็มาชมหน่อยครับ ที่ร้าน บี พี Tractor อำเภอชุมพลบุรีหรือโทรสอบถามก็เสี่ยชัยนะครับ นะครับก็ขอจบ รีวิวไปซ้ำนี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด สั่นกระดิ่ง ให้ช่องบ่าวเล็กนั่นด้วยครับเด้อครับ เพื่อว่าหาการติดตามคลิปๆต่อๆไปนะครับ ถ้ามีรถใดเข้ามาก็สิ บอกพี่บอกน้องนะครับ ขอบคุณครับ